ครับผมก็ให้ความเคารพ ทีมระยองนะครับผมว่าเขาก็ ที่ผ่านมาผมว่าโอเคเราเจอหลายๆทีมที่เราสามารถที่จะที่จะเอาชนะได้แต่ผมว่าระยองเป็นเป็นทีมทีมหนึ่งที่หนึ่งในทีมที่ยากนะครับทีมหนึ่งนะครับที่เราจะเจอด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขามีโค้ชเป็นพีเตอร์เทิดศักดิ์ใจมั่นกับพิภพอ่อนโม้นะครับผมว่าเขาทำบอลได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับจะเห็นได้ว่าเขาเสียสองประตูน้อยสุดเท่ากับเราเลยนะครับฉะนั้นในการที่จะเจาะเขาก็อาจจะต้องมีวิธีการหน่อยนะครับก็แต่ว่าเราเล่นในบ้านนะครับมันก็เป็น choice เดียวที่เราจะต้องเอาเก็บชัยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับก็พยายามที่จะทำงานหนักตลอดทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็วางแท็กติกลงไปแล้วก็จัดตัวผู้เล่นที่เหมาะสมสำหรับเกมนี้นะครับที่จะในการเปิดบ้านที่จะเจอกับระยองนะครับก็มันเขาเรียกว่ามันเป็นผลตอบแทนของการทำงานหนักแล้วกันนะครับของตัวนักเตะเองของทีมสตาฟเองอะไรเงี้ยนะครับที่เราสามารถที่จะทำสามประตูได้ใน สี่สิบห้า นาทีนะนะครับในแค่ สี่สิบห้า นาทีก็ฉะนั้นเราก็ต้องเขาเรียกว่ารักษาโมเมนตัมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจเองหรือว่าเรื่องของการเขาทำอะไรต่างๆแต่ว่าผมก็ยังยืนยันนะฟุตบอลมันเป็นเรื่องของเกมต่อเกมมากกว่านะครับเกมที่แล้วมันจบไปแล้วเกมนี้เราจะทำยังไงในการที่จะเจาะระยองเหมือนที่ผมบอกไปว่าระยองเขาเสียสองประตูน้อยสุดเท่ากับเรามันก็ไม่ง่ายที่จะเจาะเขาแต่ว่าเราก็เราก็ศึกษามาแล้วนะครับเราก็มีวิธีการในการที่จะเล่นงานเขาในวันเสาร์นี้นะครับแต่ก็แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเราก็ต้องปิดจุดแข็งที่ระยองเขามีด้วยนะครับพยายามที่จะไม่ให้เขามามาทำงานได้ดีนะครับในเกมที่จะเจอกับเราในบ้าน ด้วยความมั่นใจด้วยนะครับแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยผมว่ามันก็มันเป็นโมเมนตัมที่ดีนะครับฉะนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยผมจะบอกตลอดว่าเราต้องไม่ประมาทแล้วก็หนทางยังอีกยาวไกลนะครับด้วยบรรยากาศทีมด้วยความมั่นใจอะไรเงี้ยเราก็ต้อง พยายามที่จะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดผลงานของทีมด้วยแล้วก็บรรยากาศทีมด้วยทีมสปิริตที่มันที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนที่ผมบอกไปว่าเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องจริงๆ ก็เกมในบ้านอ่ะผมว่าถ้าตั้งหนึ่งแต้มก็ก็น่าจะโดนแฟนบอลบ่นนะนะครับผมว่ามันก็ต้องต้องหวังที่จะเก็บสามแต้มให้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายแต่เราก็พยายามที่จะเก็บสามแต้มในเกมในเกมนี้ให้ได้ ก็ที่ผ่านมาเรา คนดูมากสุดก็น่าจะ ห้าพัน กว่านะครับก็อยากให้มากขึ้นกว่าเดิมก็แค่มาทำลายสถิติเก่าแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ผมว่าเชื่อเป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็แล้วก็อยากจะเล่นให้สมกับที่แฟนบอลเข้ามาดูแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยปลุกเราแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งของเราแล้วก็ทั้งแฟนบอลแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนจะมีความสุขร่วมกันหลังจากจบ เก้าสิบ นาทีแน่นอนนะครับ